สักนิดนึง
ครับผม
เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีการพูดคุยกันเรื่องของการตอบรับที่จะมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ มีคุยกัน
ใช่ครับ
ยังไงบ้างเออ
ก็คุยกันสักพักใหญ่ๆคุยกันสักพักใหญ่ๆก่อนที่ จะ ตกลงว่าจะรับเล่นนะครับเพราะว่าตอนที่คุยเนี่ยก็คือเรามีตั้งแต่ช่วงมันปลายที่แล้วเนาะ
เออ
ครับ
ที่หลังจากที่เรามีโปรเจกต์ด้วยกันกับภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับแล้วก็เขาก็ติดต่อมาว่าอยากให้กันกับฤทธิ์เนี่ยมาเล่นเป็นตัวเอกทั้งคู่
อ่า ไม่ตอนแรกอ่ะเราพูดเล่นๆกันว่าแบบเอ้ยเนี่ยถ้าเล่นซีรีส์วายนี่ได้เลยนะอะไรเงี้ยเออพูดเล่นๆกันไม่ก็ไม่คิดว่าเขาจะบ้าจี้แล้วก็แบบเอาจริงอะไรเงี้ย
ใช่ เออ ครับ เขาก็เลยไปจินตนาการของเขาว่า
แต่เธอพูดออก
เออ
มันเกิดเคมีนี้ขึ้นมาได้ยังไงไม่รู้อะไรเงี้ยฮะ
กล้องนะ
เออ
ก็เลย
เออ
ใช่
ติดต่อเรามาครับ
ใช่ก็เลย
ก็ถามว่าฤทธิ์เฮ้ยซีรีส์วายนะ
เออ
ใช่แต่พอเขาแบบติดต่อมาจริงๆก็นั่นแหละก็อึกอักอึกอักนิดนึงเพราะว่า เอซีรีส์วายกับ เนี่ย
คุณทำ
สายตา
เออ
สายตาเมื่อกี้คุณทำสายตา
คุณมันบ่งบอก
ไม่ใช่
รังเกียจผม
เออ
ไม่ได้รังเกียจคุณแต่ว่าแบบเราเป็นเพื่อนกันที่มันแบบมันจะมาวายมันจะมา
เออ อืม
อะไรอะเข้าใจว่าแบบ
เออ
เข้าใจ
อยู่นอกจอมันก็เถียงกันตลอดเวลาแล้วเอาอะไรมาแบบเป็น
ครับ
moment อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งก็คิดไม่ออกว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
แต่พอถาม ทาง เจ้าของบริษัทนะครับแล้วก็
อืม
อืม
ทีมผู้กำกับแล้วว่าเขาเห็นเคมีอะไรของเราแล้วก็เสนอมาว่าเขาอยากให้เราเป็นประมาณนี้นะเป็นวายแบบนี้นะแล้วก็อยากให้เล่นเรื่องประมาณนี้นะก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยน่าสนใจนะ
อ่า ใช่ เอองั้นก็ได้ใช่เพราะว่า
ด้วยตัวเนื้อเรื่องที่มีความน่าสนใจ
คือเขาไม่ได้ต้องมาบังคับว่าเราจะต้องมาแบบ
ครับ
หวานหรือแบบเหมือนแบบ moment ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าให้เป็นแบบนี้แหละ
NC ครับ
มันจะมี feel ช็อต feel ขัดกันหรือว่ากัดกัดกันนิดนึงไม่เป็นไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วในซีนมันจะมี
ครับ
เนื้อเรื่องมีทางเดินของมันเองอะไรประมาณเนี้ยครับแต่นอกจอคือเป็นอย่างนี้ไปได้เลยใช่
แต่พอมันเป็นวายมันก็ต้องมีเสิร์ฟแฟนๆที่เป็นสาววายบ้างนะ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิเสิร์ฟอะไรดีอะตอนเนี้ย
มีเสิร์ฟมีเสิร์ฟมีเสิร์ฟไหม
ฉันรอดูอยู่นะ
<laughs> ฮะ
เออ
มีเสิร์ฟไหม
เออลองดูสิลองดู
เฮ้ยครับ
อันสินะ
เออ
ตอนแรกที่เราคุยกัน <laughs> ตอนแรกที่ตกลงคุยกับลิสสองคนนะครับเราส่งไปบอกเขาว่า
เออ เออ
อืม
ขอไม่เสิร์ฟได้ไหมครับ
ใช
เออ
เขาก็รับปากว่าโอเค
่ อ่า
ไม่เสิร์ฟก็ได้เพื่อการตกลงว่าจะรับเล่น
เออแล้ว
ใช่
แต่พอเมื่อวานปุ๊บพอเริ่มอ่านบททั้งหมดแล้ว
พอรับ ยังไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมมีฉากปากติดกันด้วยวะ ยังไม่ final
ยังไม่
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 final
final
final เพราะว่าจริงๆตอนแรกอ่ะเหมือนอย่างที่บอกไปคือเอ้ยถ้าเกิดแบบหวานเยอะๆหรือแบบซีนแบบเข้าคู่อะไรพระนางเยอะๆอ่ะ
อืม
ครับ
นี่ว่าแบบ เนาะมัน
ได้เธอได้ฉันไม่ติดฉันไม่ติดอืมฉันรอดูอยู่
ได้เหรอจริงเหรอ สุดท้ายการแสดงมันก็ต้องได้อะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
ไม่แต่ว่าข้างหลังกล้องอ่ะเราเล่นกันแบบนี้อยู่แล้วนะ
เออเอาก็ไม่ธรรมดาแสดงก็ไม่ยากนะ
อ๋อคือ เราปากติดกันปกติเหรอหลังกล้อง
เหรอ
ฮะ
อ่ะ
โอเคนะ
เออ
เออ
อ่ะถ้าเธอบอกว่าหลังกล้องปกติแสดงว่าถ้าเกิดหน้ากล้องก็คือชิวๆเลย
ไม่ชิล
ไม่ชิวหรอ
ไม่ชิลเขินอยู่เอาจริงๆ
เออใช่
เล่นกับเพื่อนมันก็เขินแหละ
ใช่
เอออยู่ดีๆต้องมาแบบเธอจ้าเธอจ๋าอะไรเงี้ยเออแบบมันก็ไม่ <laughs> คนลุก
แต่มัน ไม่ใช่ตัวเราไงในเรื่องมันคือตัวละครไงมันคือชุนกับชนแดงที่เขา
เออ
ใช่ใช่
มีความรู้สึกดีต่อกันอะไรเงี้ยมันอาจจะพาไปถึงจุดนั้นหรือเปล่าไงต้องมาดูอีก
อืม
ใช่
ทีนึงตอนที่เราถ่าย
คือ สุดท้ายตอนก่อนเข้าซีนแล้วก็ตั้งใจถ่ายเต็มที่แหละแล้วก็เป็นตัวละครสุดท้ายก็ต้องฮึบ
อืม
เป็นตัวละครแล้วก็ถ่ายทอดมันออกมาให้ดีสุดเพราะว่าจริงๆตัวนิยายที่เอามาเป็นเขาเรียกนะเป็นต้นแบบของเรื่องเราแหละครับก็เป็นนิยายที่มีคนติดตามค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ ใช่
เราก็
สนุกมาก
เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องไม่ทำให้ตัวนิยายมันเขาเรียกนะผิดเพี้ยนไปแล้วก็ตั้งใจจะถ่ายทอดให้มันเต็มที่
ผิดเพี้ยนผิดเพี้ยน ครับ
ใช่แต่หลังกล้องพวกเราเป็นอย่างนี้แหละแต่หน้ากล้องอ่ะพวกเราเต็มที่แน่นอนใช่ครับ
ใช่เป็นอย่างเงี้ยครับ
และสวายสาววายรอดูเวอร์
รอเลยสาววายจอดเรือตรงนี้เลยครับ
ครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ฉันเช่าเรือขี่เลยฉันเช่าเรือขี่ตาม
จอดเรือตรงนี้ได้เลย
เขาจะขึ้นเรือลำเดียวไปกับเรา
เลย
ใช่เออเรือยอชต์เรือพายเรืออะไรเอามาเลยครับวางเลย
ใช่ไหม
ฉันขี่เจ็ตสกีตามเลย
เจ็ตสกีตามไปเหรอเออได้ฉันขี่หนีก่อน
เออ <laughs> คุณแซงไปก่อนเลย
ให้คนอื่นขึ้นเรือตามนะ
คุณแซงนำไปก่อนเลยเดี๋ยวผมพายตามไป
แทนกันเลยเหรอ่ะ โอ้โห
เออ
จริงๆแอบคาดหวังไหมกับ part ของงานคู่เราที่แบบจะให้แฟนๆได้ดูกัน เพราะมันเป็นครั้งแรกเนาะ
ก็เป็นสิ่งใหม่ๆครับที่เราไม่เคยทำมาก่อน
ใช่
เป็นสิ่งที่เราก็ได้ challenge ตัวเองแล้วก็ได้ทำงานใหม่ๆซึ่ง คิดว่าน่าจะได้พบปะแฟนๆใหม่ๆด้วยที่อาจจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งของการเสพผลงานของเราเนี่ยครับก็ตื่นเต้นสำหรับการที่จะได้ทำงานนี้แล้วก็คงทำให้ดีที่สุดครับไม
อืม่
ได้แบบคิดว่าจะต้อง เป้าหมายว่าถึงขนาดไหนถึงขนาดไหนแต่ว่าเราตั้งใจในการทำงานแล้วก็เวิร์กช็อปเต็มที่แล้วก็พอเข้าไปในซีนพวกเนี้ยอยากถ่ายทอดตัวละครแล้วก็
อืม
เรื่องราวที่หนังสือเขาเขียนมาให้ดีที่สุดครับผม
อืม ใช่ก็จริงๆก็ทำเต็มที่ครับแล้วก็ เขาเรียกนะไม่ค่อยอยากคาดหวังอะไรใช่ครับแต่สุดท้ายมองว่าถ้าเราทำเต็มที่ไปแล้วคนดูมองเห็นแล้วก็เหมือนแบบ เขาเรียกนะแบบอินกับสิ่งที่เราแสดงหรือว่า เข้าใจในบทที่เราเล่นอะไรเงี้ยเรียกว่าเดี๋ยวผลลัพธ์มันก็จะตามมาเอง
ครับครับ
แต่ตอนนี้ทำเต็มที่ไปก่อน
มีไปแอบดูซีรีส์วายเรื่องอื่นๆแล้วแบบเฮ้ย
ดูอยู่แล้วจริงๆดูอยู่แล้ว
นั่งคิดตามรอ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 
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ เราจะเป็นอาจจะเป็นพีพีบิวกิน2ก็ได้อะไรเงี้ย
โอ้โห
คือเตรียมใจเลยว่าคู่เราจะพังอาจแจ้งเกิดแน่
ขอโทษ น้องทั้งคู่ด้วยนะครับขอโทษน้องทั้งคู่ด้วยนะครับ
เอาแล้วขอโทษครับ
เออ
เออ
เตรียมเตรียมเรียกแม่แม่เขาดอมหรือยัง
คิดว่า
ฮะ
พอเราเป็นวายแล้ว
ดอมดอม
นี่เขา
เออ
ดอม
เริ่มเปิดบ้านกันแล้วนะ
มันต้องมีชื่อด้อมไหม
รีบเข้านะครับจะปิดแล้วนะครับ
แล้วเปิดตอนไหน
<laughs> ยังไม่ได้เปิดเลยจะปิดแล้ว
เปิดเมื่อกี้
โวยบ้าเอ้ย
แหมมันเป็นคำเอาเลยนะแบบว่าเป็นคำเคลมก่อนว่าดูเหมือนคนเยอะแต่จริงๆแล้วคือเข้า
เออเออ
เออ
มาแล้ว3คน
อ่ะ ขึ้นลิฟต์กัน
มีการลิ้นแล้วก็ผู้จัดการ
ใช่ ใช่มีกันแค่นี้ครับ
เออเออเออ
รีบเข้านะครับ
ครับ
เดี๋ยวปิดก่อน
เขาเปิดบ้านแล้วนี่ใช่ไหม เขาเปิดบ้านแล้วนี่
จริงเหรอมีบ้านใช่ไหมฮะ
อ๋อเปิดบ้านแล้ว
บ้านลิดกันนะครับ
ใช่
เอาลิดกันเหรอ
ใช่ลิดกันหรือ
เอ้าไม่กันลิดเหรอ
ใช่ไหมชื่อบ้านอะไรอ่ะ
เฮ้ยหรือมันต้องเรียงยังไงมันต้องกันลิดเหรอ
กันลิศ
การลิสการลิสการลิส
อ๋อ
กันลิศ
กันลิดก็ได้หรือจริงๆอะไรก็ได้ครับแล้วแต่อารมณ์
การลิส
โอ้ยแล้วแต่วัน
กันลิดลิดกันแล้วแต่
ฮะ
แล้วแต่วัน
วัน กันลิด
ใช่
เออถ้าเป็นซีรีส์วายใช่พระเอกต้องอยู่ข้างหน้า
อ๋อพระเอกอยู่ข้างหน้า
อ๋อการลิสการลิสการลิสใช่
อ่า
หรือว่าลิศอยากเป็นพระเอก
เออมันแล้วแต่อารมณ์ไม่ได้หรอแบบแล้วแต่วันอะไรเงี้ยใช่แล้วแต่
ได้ได้ได้แล้วแต่อากาศเนาะอากาศแต่
ไม่ซีเรียส
อากาศเออ
วัน
เป่ายิงฉุบมาใครชนะเป็นกันใครเป็นคนแรก
เออวันนี้ให้เป็นวันหนึ่ง
อ่า
ผม
กัน
การลี
อ่าแสดงว่าต้องเป็นกันละเออ
เป็นการลิส
การ
เออ
จบกันลิศ
ลี
เออก็เดี๋ยวเตรียมหวานแม่แม่เข้าด้อมเนาะ
อืม
ครับ
ใช่เชิญเข้าเลยนะครับ
เรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับ
ก่อน ก่อนที่เราจะปิดนะครับ <laughs> เพราะว่าเปิดนานแล้วไม่มีคนเข้า
ปิดแล้ว
ขึ้นเรือ ขึ้นเรือไปด้วยกันนะครับ
เออเออเออ
อืม
จริงๆไม่ได้ทำงานร่วมกันมานานแค่ไหนแล้วคะ
โอ้ทำงานด้วยกันอยู่ครับช่วงนี้
เราทำเรื่อยๆเพราะว่าถ่าย YouTube กัน
ครับ
ใช่ก็
ก็เป็นงานอดิเรกของเพื่อนผมที่เขาได้ เป็นเวลาพักผ่อนของเขาอะฮะที่เขาได้มาทำงานกับผมเพราะว่าเวลาหลักๆของเขาคือเขาจะซีเรียสมากๆในการทำงานไปประชุมต่างประเทศเอยหรือว่าเข้าคลินิกเอยเปิดสาขาที่ตอนนี้เท่าไหร่ละ10
อืม เก้าแล้วเก้า
สาขาที่9แล้วนะครับผมแล้วก็พอได้มาทำบล็อกด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยอย่างเพื่อนย่าก็จะแบบเป็นเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกัน
อ่า
แล้วก็มาทำอันเนี้ยครับเป็นอีกหนึ่งผลงานที่
ทำงานเหมือนพักผ่อนทำงานเหมือนพักผ่อน
ใช่ครับ
ได้ไปเที่ยวนู่นได้ไปกินนี่แล้วก็มีเพื่อนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่อ้างว่ามีถ่ายงานเงี้ยเพื่อนไม่ไปครับ
ใช่ครับ
เออเออเออ
เพื่อนไม่ว่างให้เราใช่
เอาแก้ว
แต่หน้ากล้องแบบว่า
อันนี้คือหน่อย
แต่นะ
น้อยเหรอ
หน่อย
ไม่น้อยแต่เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังว่า
อ่า
ตาแข็ง
เออ
ทำไมตาแปลกๆ
แต่ว่าตาแข็งนะ
ตา ตาแข็งเลย
จังหวะนี้มันต้อง
เออ
เออ
งอแล้วล่ะจังหวะนี้มันต้อง
ถ้าไม่ทำงานถ้าไม่เป็นแบบว่าเออวันนี้มีถ่ายนะนู่นนี่นั่นนะไม่ว่างไม่มี
ก็ไม่มาหาเลยเหรอ
แต่ผมชวนคุณในกรุ๊ปเสมอ
เออเพราะว่าเฮ้ย บ้านกูคอมมาส่งแล้วนะ
เออ
แบบเออเนี่ยมีห้องนะแล้วเล่นเกมไหมไม่มาไม่เอา
ใครกันหนอใครกันหนอในกรุ๊ปที่มีหลายๆคนแต่ผมตอบคุณคนเดียวใครหนอ
ไกล ไกล
เออ
เออ
ในกลุ่มคือมึงคุยคนเดียว ฉันเนี่ยเข้าไปต่อเป็นเพื่อนเธอ
โอ้
เออ
ฉันคือผู้เวทนาเธอไม่มีใครคุยกับเธอ
โห นี่กำลังอ้างบุญคุณ
เออ
เวทนา
ปีโป้ก็อยู่ในกลุ่มแต่ปีโป้ไม่ตอบ
เออ
ไม่ตอบใคร
เธอเออ
เออ
คุยกันสองคนมาบอกว่าไปคุยแยก
เออ
ใช่
เดี่ยวไหม
ใช่
นี่เขาสร้างบ้านถึงขั้นเขามีห้องให้พี่กันเลยเหรอคะ
มี
มี
ตาย
แต่เขาไม่ไปอยู่แล้ว
มีจริง
เอ้า
คือเราทำทุกอย่างเพื่อเขาเลยเหรอ
อืม เราก็ทำนะก็คือหวังแค่ว่าเขาอ่ะจะมาเที่ยวบ้านเราบ้างอะไรเงี้ย
แล้วเขามาไหมตั้งแต่วัน
เออ
โอ้โหอารมณ์แบบว่า
นั้นจนวันนี้
เขาก็มาวันเดียวครับ
ตัดพ้อต่อว่า
เขาก็มาวันเดียวแล้วเขาก็เหมือนแนวโน้มเหมือนแบบชวนเราไม่ค่อ
โอ้โห ใครกันที่ซื้อ
ยว่าง
ของขึ้นบ้านใหม่ราคาแพงที่สุดพูดกันเข้าไป
ว้าย
เออ
อะไร
เขาทวงคุณแล้วค่ะ
เออ
ผมไม่ได้อยากได้ของผมอยากได้เวลาของคุณครับ
เออ
ว้ายเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ถูก
เอาเริ่มละ
เริ่มแล้วว้าย
แล้วมันบอกว่า
เรือจอดแล้วนะเรือจอด
มันบอกเองว่าเดี๋ยวผมจะล้มเรือเองมันเป็นคนไอ้นี่
เออ เอา พายต่อเอง
ตั้งเรือเข้ามาเอง
เออ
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 เราซื้อของขวัญอะไรให้เขาเพราะเห็นบ้านเขาก็นานอยู่เนาะ
จริงๆอะผมตั้งใจจะซื้อที่ราคาแพงกว่านี้อีกด้วยซ้ำตอนแรกอะครับ
อ่า
ไปที่หน้าร้านแล้วกะคือจะไปซื้อแบบตอนแรกอะซื้อ soundbar
อ่
อ่า
นะครับแล้วก็แบบโหราคาแบบสูงมากแต่เขาบอ
า
ใช่
กว่า กันดูที่มันมีสายต่อหรือเปล่าถ้ามีสายต่อไม่เอานะต้องเอาบลูทูธอย่างเดียวนะอะไรเงี้ย
อ่าไร้สาย
ใช่
ติดตั้งไม่ได้อีกเขาบอกถ้างั้นไม่ต้องเอามาราคาเท่าไหร่นี่
อืม
ไม่เอาเอาอันนี้กันเดินไปนี่เลย
ก็มันจะซื้อลำโพง
เออ
อันละแสนกว่าบาท
อ่า
อืม
คือสวยนะสวยเลยหน้าตาดีเลยแต่ว่า มันจะต้องคือเชื่อมบลูทูธได้แต่จะใช้ประสิทธิภาพเครื่องได้ไม่เต็มที่
ครับ
อ่า
ไอเราก็เป็นคนคิดถึงความคุ้มค่าว่าถ้างั้นอ่ะไม่ต้องซื้อมากันไปซื้ออย่างอื่นถูกกว่านี้ก็ได้ไม่ติด
อืม
ก็เลยให้เขาไปซื้อไม้ถูพื้นให้
<laughs> เครื่องดูดฝุ่นเครื่องดูดฝุ่นที่ถูพื้นได้ด้วย
โอ้โห
เออ
คุณจะ
จริงๆอันนี้เรื่องจริง
ไม่แต่ว่าอันนี้คือน่ารักมากเพราะว่าปกติเวลาที่เราจะซื้อของให้ใครอะครับเราก็จะแบบต้องคิดว่าจะซื้ออะไรดีแต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกมาตรงๆเลยอันนี้คือสิ่งที่ผมชอบ
อ่า
แล้วก็เลยแบบเดินตรงไปหาสิ่งที่เขาอยากได้เลยอะไรเงี้ย
คุณชอบเหรอวันหลัง
ถูกใจไหม
อ้าวใช่
เดี๋ยวทำ
บอกบ่อยๆเออ
ก็เวลาเราขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหม บางอย่างอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ของที่ราคาสูงหน่อยเราจะยังไม่ซื้อเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนมาเยี่ยมบ้านเรามันก็จะมีของขึ้นบ้านใหม่
อ่า
เออ
เราก็จะ list ไปเราเอาเลยเรามีรายการตามนี้เธอมาถึงเธอ
เออ
อ๋อ
ก็ซื้อตามรายการสิ่งที่เราขาด
อืม
เนี่ยเธอเติมไม้ถูพื้นให้แล้วอันนึง
เติมเต็ม
เออเขาเข้ามาเติมเต็มเรา
เติมแล้ว
เติมเต็มแล้ว
เออ
อ้าว moment ปะเนี่ย moment ปะเนี่ย
ถูก
เออ
เอออันนี้เราซื้อของแล้วอ่ะกลับไปที่เรื่องห้องก่อนอยากรู้
ครับ
เรื่องห้องเราทำให้เขาขนาดไหนเออห้องเกมเนี่ยเราลงทุนไปกับเขาเท่าไหร่
เออ
อ๋อจริงๆก็เราก็สร้างห้องของเราเองแต่เราพูดว่าให้เขา
เยอะ
<laughs> เป็นห้องรับแขกแหละ
เกือบดีแล้วนะเกือบดีแล้วเกือบดีแล้ว
เป็นห้องรับแขกแต่ว่าเขาบอกว่านี่คือห้องที่เวลาที่คุณมานอนอ่ะก็คือนอนห้องนี้
ไม่หรอกก็ นอนห้องนี้ได้นอนห้องนี้ได้เลยมาเมื่อไหร่ก็ได้นอนห้องนี้ได้เลยแล้วก็มีห้องเล่นเกมถ้าเกิดจะเล่นก็คือเล่นเกมกันอะไรเงี้ย
อ่า
น่ารักจังเลย
เห็นไหม
แต่มึงไม่มาจ้ะ
เห็นไหมถ้าเขาไม่คิดถึงเขาจะไม่คิด
เออ
มา
สร้างห้องนี้หรอก
อืม
คุณมีเวลาให้ผมหรือเปล่า
อันนี้ เรียกว่าอ่อยได้ไหม
อะไรนะ
เรียกว่าอ่อยเขาได้ไหม
มาแล้วมาแล้ว
มาอีกแล้ว
มันเรียกได้ไหม
เธอสร้างห้องอ่อยเขาให้เขามาเล่นเกมเปล่า
นี่เปิด คาเฟ่ปะเนี่ย
ไม่เขา
ไม่ชงเก่งเหลือเกิน
เออ
เธอเชื่อฉันว่าเขาอ่อยเธอ
เออ
เออเขาทำ
หรอ
ไม่งั้นเขาจะสร้างห้องสร้างโต๊ะเกมสร้างอะไรไว้ให้เธอ
ขนาดนี้แล้ว
แต่จะว่าไปก็คือเขาไม่มีทำห้องให้ใครนอกจากผมนะ
มาทำไม
อ้า
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะล่ะ
มาละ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 
แต่ว่าที่ประเด็นคือว่ามีห้องก็จริงแต่เขาบอกว่าห้องเนี้ยมึงไม่ต้องนอนหรอกมานอนห้องกู
เออ
อ้า
เห็นไหม
นี่คือเรื่องจริงที่เขาพูด
เอาไม่ใช่
เตียงกี่ฟุตเตียงกี่ฟุต
ก็อะไรนะ
เตียงกี่ฟุตที่ห้องอ่ะ
3 ฟุตครึ่ง
อยากนอนแบบเบียด
เอาเลยจบ
โอ้โห
เรือแตกเลย
ตังค์ตั้งเยอะตั้งแยะซื้อเตียงนิดเดียว
ล้อเล่น
โอ้ my god
ไม่ก็เพื่อนมาบ้านทั้งทีจะให้ไปนอนห้องอื่นได้ยังไงก็ต้องนอนห้องเราตอนเด็กๆเราก็นอนด้วยกัน
อ๋อ
ไอ้แม่ห้องเรา มันเป็นห้องของเรา
เออ
ใช่ใช่
เออห้องของ
เออหมายถึงว่า
เป็นห้องเรา
เราเออ
เออนั่นแหละแหมตอนเด็กๆก็นอนด้วยกันทำเป็นพูดไปเรื่อยเออ
เออ
โตมาทำเป็นนอนไม่ได้แหม
เออ
เรียกได้ว่า
เอาเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
เออ
เออ
พอแล้วพอแล้ว
อยู่ด้วยกันทุก
เออ
moment
เออ
ครับผมทุกคนเป็นครับ
เห็นแล้ว
เปลี่ยนเรื่องเร็ว
เออเห็นล่าสุดวันก่อนพี่โตโน่พูดอยู่ว่าแบบอยากจัดคอนเสิร์ต3 คนอีกแต่
จริงเหรอ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ด้วยเวลา
จริงปะเนี่ย
จริงไปอ่านข่าวดูลอง search มี
จริงปะ
จริงแล้วเขาบอก
เขาพูดเมื่อไหร่ก่อนเขาพูดเมื่อไหร่
เพิ่งพูดเขาเพิ่งพูดจริงๆ
อ๋อ
แต่เขาแค่บอกว่าคิวงานของทุกคนอาจจะแบบไม่ได้หรือเปล่าไม่คิวงานทั้ง3 คนอาจจะ
ผมพร้อมพุ่งไปหาเขาเลย
นี่
ถ้าจัดได้จัด
อืม
ไม่กูเพิ่งไลน์หาพี่หนุ่ยวันก่อน เฮ้ยลืมไปหน้าใหม่เออใช่เออเออ
เหรอ อสรพิษ พี่หนุ่ยคือแม่ของเรา
อ่า
เออเออเออ
เป็นแม่
อ่ะคุณแม่
ใหญ่ของช่องวันของเราใช่
ช่องมาแล้วก็เป็นคนแบบเขาเรียกว่าปลุกปั้นเป็นแม่ของเดอะสตาร์มาอะไรเงี้ยครับ
อ่า ใช่อ่านั่นแหละ
ก็เฮ้ยจริงเหรออันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีกับผมมากๆนะ
ไม่น่าเชื่อข่าวปลอมปะเนี่ย
จริงไม่จริงจริง Fake news
ฮะจริงเหรอ
จริง
อ๋อ
เรื่องคุณทำหน้าตกใจอะเซอร์ไพรส์เหรอ
ใช่ผมเซอร์ไพรส์ ถ้าทำเอาดิ
จัดเลยป่ะ
เออจริงๆ
อสรพิษ
เออ
อ่า
ประกาศเลยไหม
ขอสเกล
เดี๋ยว
อ่าประกาศเลย
ประกาศเลยเหรอ
พี่บอย
ประกาศเลยเหรอ
<laughs> เออ
ขอสเกลที่ใหญ่ที่สุด
ที่ไหนดีที่ไหนดี
หน้าหมู่บ้านลิศ
ฮะ
อะไรอ่ะเอ้ยไม่แต่ว่าจะบอกว่าเรื่องเนี้ยอยู่ใน
หน้าหมู่บ้านเลย
ดีว่าแฟนๆหลายๆคนเรียกร้องแล้วก็อยู่ใน
ใช่ใช่
plan ที่ หลายๆคนรอคอยกันซึ่ง แต่เราเหมือนเคยคุยกันไปแล้วไม่แน่ใจว่ามันมีประเด็นอะไรบางอย่างที่ทำให้มันเกิดขึ้นไม่ได้
ใช่
มันยังมีอะไรบางอย่างอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้
ครับนี่ใจชื้นนะ
เออ ใจชื่อแล้ว
นี่หน้าคุณฟูแล้วนะ
ใช่
ถ้าคุณพูดเรื่องจริงนี่คือ จริงเหรอ
จริงอ้าวแล้วพวกเธออยากไหมล่ะอยากให้มันเกิดขึ้นไหม
โอ้ my god อยากอยู่แล้วผมอยากอยู่แล้ว
มันมีการถามมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะปีก่อนๆปะ
เออ
ใช่
แล้วมันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มันแบบ ทำไม่ได้
เออแสดงว่าทุกคนพร้อมเคลียร์คิวให้กับ
อ่า
พร้อมมากครับ
คอนเสิร์ตนี้เพื่อจะกลับมาอีก
พร้อมครับ ถ่ายซีรีส์เรื่องนี้เสร็จเอาได้เลย
เนี่ยแล้วยิ่ง ใช่แล้วยิ่งพอเห็นหลายคนที่เห็นเราสองคนทำงานด้วยกันนะครับก็จะมีคอมเมนต์ที่บอกว่าอยากเห็นครบ3 คนนะคิดถึงจังเลยครับ
อืม อืม คิดถึงจังอะไรเงี้ยอ่า อืม
ก็พร้อมเลย
พร้อมมากครับ
นี่เคลียร์คิวได้แน่
เคลียร์คิวครับ
30โทร
เออ
เคลียร์ใจก่อน
หาพี่โตโน่เลย
เออ
ทำเสร็จลองโทรคุยกับพี่โตโน่ดู
เออเออ
เออ มึงโทรนะ
เออ
ไม่โม้จริง
มึงโทรให้นะ
มึงโทรดิ
มึงดิ
กูโทรอยู่แล้วได้อยู่แล้วมึงอะโทรได้หรือเปล่า
จ้ะ การห้ามกอง
ๆอ่ะไม่เป็นไรแต่แน่นอนเนาะว่ามีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ในมุมมองของทั้งสองคนเอง
การเออ
ในใจเรา
เปอร์เซ็นต์ของคอนเสิร์ตนี้ที่จะเกิดขึ้นอีกครั้ง
ถ้าสำหรับผมนะที่คิดได้นะ
ความอยากทำ
ไม่ถึง 50%
ใช่เพราะว่ามันโดนพับไปแล้วมันเคยคุยมาแล้วมันโดนพับไปแต่จำเหตุผลไม่ได้
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากให้มีอ่ะก็ช่วยคอมเมนต์ในคลิปนี้เยอะๆครับใช่ครับ
แต่ถ้าเรียกร้องเยอะๆก็ไม่แน่ ไม่แน่มันอาจจะโดนลือขึ้นมาใหม่ก็ได้
เนี่ยทุกช่องทาง ของตู้ไม้นี้
อืม
รอลุ้นเนาะเพราะทุกคนก็อยากรอชม
อืม
พิมพ์มาว่าอสรพิษนะครับ
คอนเสิร์ต แฮชแท็กวันนี้เลยดีกว่า
แฮชแท็กของนี้อสรพิษ comeback
อ่า
งงแล้วไปเรื่อยอีกแล้วเออ
แล้ว
เอาไม่แน่นะมันเกิดขึ้นได้ไงเออ
อ่า เอาไม่แน่เนาะเออ
ไม่แน่ไม่แน่
อืม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เห็นแล้วค่ะ
ครอบครัว
อ่ะพี่กันพี่ฤทธิ์ขอกล้องนี้หน่อยนะ
อะไรนะ เออ
พูดเลย